สงครามค่าเงิน Cryptocurrency และการฟอกเงิน ในยุคปัจจุบันที่เศรษฐกิจโลกเต็มไปด้วยความผันผวนและการแข่งขันที่รุนแรง การควบคุมมูลค่าของเงินได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของหลายประเทศ สงครามค่าเงินเป็นการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเพื่อบั่นทอนศักยภาพทางการค้าของประเทศคู่แข่ง โดยไม่ต้องใช้กำลังทหารโดยตรง วิธีการเหล่านี้สามารถเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเศรษฐกิจ ซึ่งถูกรวมอยู่ในสงครามไฮบริด ที่ประกอบไปด้วยการใช้ทั้งยุทธวิธีทางทหารและไม่ใช่ทหาร ในขณะเดียวกันการเข้ามาของสกุลเงินดิจิทัลอย่าง Cryptocurrency ได้เพิ่มบทบาทใหม่ในตลาดการเงิน ซึ่งเปลี่ยนแปลงวิธีการทำธุรกรรมและการลงทุนทั่วโลก สารคดีนี้จะสำรวจถึงบทบาทของสงครามค่าเงินและการเติบโตของ Cryptocurrency ว่าสองปรากฏการณ์นี้เกี่ยวพันกันอย่างไรและส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร สงครามค่าเงินคืออะไร สงครามค่าเงินเป็นสถานการณ์ที่ประเทศต่างๆลดค่าเงินของตนเองเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางการค้าโดยทำให้สินค้าของตนเองมีราคาถูกลงในตลาดโลก สงครามค่าเงินเกิดขึ้นบ่อยครั้งในภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำหรือมีความต้องการในการกระตุ้นการส่งออก เช่นในช่วงวิกฤตการณ์เศรษฐกิจปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หลายประเทศลดค่าเงินของตนเองเพื่อลดความเสียหายทางเศรษฐกิจ ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการตอบโต้อย่างต่อเนื่องจนทำให้การค้าโลกหดตัวและเศรษฐกิจทั่วโลกยิ่งทรุดลง อีกตัวอย่างหนึ่งคือวิกฤตการณ์การเงินในเอเชียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประสบปัญหาสกุลเงินอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงในบางกรณีรัฐบาลพยายามลดค่าเงินเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแต่กลับทำให้วิกฤตลุกลามไปทั่วภูมิภาค สงครามค่าเงินส่งผลกระทบต่อหลายมิติของเศรษฐกิจโลก การลดค่าเงินอย่างรุนแรงทำให้การค้าโลกหดตัว จากประเทศต่างๆที่มีการลดค่าเงินจะเผชิญการตอบโต้จากประเทศอื่น ที่อาจใช้มาตรการกีดกันทางการค้า เช่น การเพิ่มภาษีศุลกากร นอกจากนี้การลดค่าเงินยังทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ในประเทศที่มีการนำเข้าสินค้าจำนวนมาก ส่งผลให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจลดลง เวเนซุเอลาเป็นตัวอย่างสำคัญของประเทศที่ได้รับผลกระทบจาก Economic Warfare หรือสงครามเศรษฐกิจ เวเนซุเอลาประสบวิกฤตเศรษฐกิจรุนแรง จากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจโดยสหรัฐอเมริกาและยุโรป ซึ่งมุ่งเป้าไปที่อุตสาหกรรมน้ำมันและการเงิน เนื่องจากปัญหาคอร์รัปชันและวิกฤตการเมืองภายในประเทศ การคว่ำบาตรทำให้เวเนซุเอลาขาดรายได้จากการขนส่งออกน้ำมัน ส่งผลให้รัฐบาลขาดงบประมาณในการดำเนินงาน เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรง ค่าเงินโบลิวาร์สูญเสียมูลค่าอย่างรวดเร็ว ประชาชนต้องเผชิญกับราคาสินค้าที่พุ่งสูงขึ้น และการขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐาน เช่น อาหารและยา ประชาชนในเวเนซุเอลาต้องต่อคิวยาวเพื่อซื้อสินค้าที่มีจำกัด ความอดอยากและการขาดสารอาหารกลายเป็นปัญหาใหญ่ หลายครอบครัวต้องอพยพไปประเทศเพื่อนบ้านเพื่อความอยู่รอด ระบบบริการสาธารณะล่มสลาย โรงพยาบาลขาดแคลนยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ในขณะที่การประท้วงและความไม่สงบภายในประเทศเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จากความไม่พอใจต่อการบริหารงานของรัฐบาล ทั้งหมดนี้ส่งผลให้เวเนซุเอลากลายเป็นประเทศใกล้เคียงคำว่า Failed State Cryptocurrency เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการจัดเก็บและยืนยันธุรกรรม โดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง เช่น ธนาคาร หรือสถาบันการเงินแบบดั้งเดิม การทำธุรกรรมในเครือข่ายนี้เป็นแบบกระจายศูนย์ ทำให้ผู้ใช้สามารถส่งและรับเงินได้โดยตรง โดยผู้ใช้คนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง ความนิยมของ Cryptocurrency เช่น Bitcoin Ethereum และ Litecoin เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากความสามารถในการทำธุรกรรมที่รวดเร็วและปลอดภัย Cryptocurrency ทำงานบนเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งเป็นระบบบันทึกข้อมูลที่โปร่งใสและปลอดภัย ข้อมูลในบล็อกเชนไม่สามารถแก้ไขได้โดยง่าย ธุรกรรมทุกครั้งต้องได้รับการยืนยันจากผู้เข้าร่วมในเครือข่ายที่เรียกว่านักขุด ซึ่งทำให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือและป้องกันการปลอมแปลง ในบริบทของสงครามค่าเงิน Cryptocurrency กลายเป็นเงินทางเลือกสำหรับบางประเทศและบุคคลที่ต้องการหลบเลี่ยงผลกระทบจากการลดค่าเงินของประเทศต่างๆ การใช้ Cryptocurrency ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินที่อ่อนค่า เช่น ในประเทศที่ประสบปัญหาเงินเฟ้อ ประชาชนอาจหันมาใช้ Cryptocurrency เพื่อรักษามูลค่าของทรัพย์สินของตนเอง นอกจากนี้ การทำธุรกรรมระหว่างประเทศด้วย Cryptocurrency ช่วยหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของสกุลเงินปกติทำให้การค้าและการลงทุนเป็นไปได้ง่ายขึ้น แม้ว่า Cryptocurrency จะมีประโยชน์ในการเป็นเครื่องมือทางการเงินที่รวดเร็วและปลอดภัย แต่ก็มีการใช้ในทางที่ผิดเช่น การฟอกเงิน ด้วยความสามารถในการปกปิดตัวตนและการกระจายศูนย์ ผู้กระทำผิดสามารถใช้ Cryptocurrency เพื่อทำธุรกรรมที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ การใช้บริการ Mixing หรือ Tumbling ช่วยทำให้ธุรกรรมยากต่อการติดตาม และทำให้เงินที่ได้มาจากกิจกรรมผิดกฎหมาย ดูเหมือนถูกต้องตามกฎหมาย รัฐบาลส่วนใหญ่กังวลกับบิตคอยน์เนื่องจากหากประชาชนเลือกใช้บิตคอยน์เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน รัฐจะไม่สามารถควบคุมปริมาณเงินผ่านธนาคารกลางได้เหมือนในอดีต ส่งผลให้ไม่สามารถใช้เครื่องมือทางการเงิน เช่น นโยบายผ่อนคลายเชิงปริมาณ เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ หากโลกหันมาใช้บิตคอยน์แทนเงินตราทั่วไป ระบบธนาคารและการแทรกแซงค่าเงินจะหมดความจำเป็น และประเทศที่ไม่สามารถควบคุมค่าเงินของตนเองอาจล้มลง อย่างไรก็ตาม ความเชื่อมั่นของประชาชนยังเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะปัจจุบันบิตคอยน์ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง กับการทำงานของบิตคอยน์หรือ Cryptocurrency ในปัจจุบันมูลค่าของมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น หากประชาชนเชื่อมั่นว่ามันมีมูลค่าและสามารถใช้แลกเปลี่ยนได้จริง มันก็จะถูกยอมรับในระบบเศรษฐกิจ แต่หากความเชื่อมั่นนั้นหายไป หรือหากมีการผลิตซ้ำที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ มูลค่าของมันก็จะลดลงหรือหายไปในทันที การควบคุมและกำกับดูแล Cryptocurrency เป็นสิ่งที่หลายประเทศและองค์กรระหว่างประเทศกำลังให้ความสำคัญ เพื่อป้องกันการฟอกเงินและการกระทำผิดอื่นๆ มาตรการ เค วาย ซี และ เอ เอ็ม แอล ถูกนำมาใช้เพื่อบังคับให้แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยน Cryptocurrency ต้องระบุตัวตนของผู้ใช้และรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัย นอกจากนี้ องค์กรอย่าง เอฟ เอ ที เอฟ และ อี ยู ได้ออกกฎระเบียบเพื่อกำหนดแนวทางการใช้ Cryptocurrency อย่างปลอดภัย สงครามค่าเงินและ Cryptocurrency เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินในยุคดิจิทัล แม้สงครามค่าเงินจะเป็นกลยุทธ์ที่ประเทศต่างๆ ใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของตนเอง แต่อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ต่อเศรษฐกิจโลก ขณะที่ Cryptocurrency ได้เข้ามาเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจ การกำกับดูแลที่เข้มงวด และความเข้าใจในความเสี่ยงของการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ จะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสมดุลระหว่างนวัตกรรม และความปลอดภัยในระบบการเงินโลก